วันที่16นี้สนามกีฬาชนโคบ้านตุงสงนะครับนะโคเอกไปเตะทุดกับระหว่างดุกด้างแปดเส้นเล็กหรือว่าคิงคองครับคิงคองวันจนาลันดาสุดหลักเตสนามบ้านตุงโปประเภทเลี่ยมดีจนกุ้ยมือไม่เล่านะครับนะจนไปคิดไปจนละเอียดครับจอบประเภทกวัดเลี้ยวมาโตป่าวัวป่าตัวดีครับเดินดีไม่เล่านะครับนะหลักก้มหลักตุบหลักตืบหลักเก้ไปเบิ้นตีช่วยๆครับประเภทปอดง่ายใจมากดื้อต้นเหนียวมีไว้คิดว่าใจครับสำหรับตัวนี้ส่วนเรามาพบกับคู่ชนกันบ้างนะครับข้าวหามอุดมทรัพย์หรือว่าต่างกุ้นครับต่างกุ้นวันจนาเทสนามบานตุงปูประเภทจนเรื่อยๆไม่รีบเหมือนกันนะครับนะเดินกอดตึงเนื้อตึงตัวครับหลักก้มหลักเวียนมาดีหนักนัดนะครับนะจนตั้งเก้าดีเป็นมวยครับจองก้อยรอจังหวะไอ้เปื่อนเดินหน้าจวนรอบนะครับนะแล้วตุบหลักเบงหลักอุ้นไปเบิ้นตีช่วยๆนะครับประเภทมีหัวจิตหัวใจพี่มือกบเกลืองครับสำหรับตัวนี้อย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ทั้งสองควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ตัวจะข้องว่าทั้งสองควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูมาจนปัดกว้าไปหน้าปกควายจองพี่เบ้าขึ้นจอบมวยได้เลยครับ